ฮ่า ถ้าถ้าพรุ่งนี้ต้อง present งาน แล้วเกิดโดนยิงคำถามจนตอบไม่ได้ขึ้นมาล่ะ แล้วถ้า ถ้าเราตัดสินใจลาออกจากงานนี้ แล้วมันกลายเป็นการตัดสินใจที่ผิดพลาดที่สุดในชีวิตล่ะ เสียงเหล่านี้ เสียงที่ชอบวาดภาพอนาคตที่เลวร้ายที่สุดให้เราเห็น เสียงที่ว่า ถ้าเกิด มันเป็นแบบนี้แหละครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการระบายในซีรีส์เสียงในหัวครับ ผมฟิล์มครับ เสียงกระซิบเบาๆ ที่เราเพิ่งได้ยินกันไปตอนเริ่มต้น เสียงที่ชอบตั้งคำถามกับอนาคตในแง่ร้ายที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ ผมเชื่อว่าเราทุกคนต่างก็คุ้นเคยกับมันดีนะครับ ไม่ว่ามันจะมาในรูปแบบของความกังวลเรื่องงาน ความสัมพันธ์ หรือการตัดสินใจครั้งสำคัญในชีวิตก็ตาม มันคือความรู้สึกเดียวกัน ความรู้สึกที่เหมือนมีใครมากระซิบข้างหูเราอยู่ตลอดเวลา ในวันนี้ผมอยากจะชวนทุกคนมาเรียกชื่อเสียงเสียงนี้อย่างเป็นทางการกันดูครับ เราจะเรียกมันว่า เสียงแห่งความกังวล การที่เราเรียกชื่อมันไม่ได้แปลว่าเราจะตีตราว่าเป็นสิ่งไม่ดีนะครับ แต่เพื่อให้เรามองเห็นมันได้ชัดเจนขึ้น มันเหมือนกับการที่เราเดินเข้าไปในห้องมืดๆแล้วเอื้อมมือไปเปิดไฟนะครับ พอมีแสงสว่าง เราก็จะเห็นว่าอะไรอยู่ตรงไหน เราจะไม่กลัวเงาที่ทอดตัวยาวอยู่บนพื้นอีกต่อไป เพราะเรารู้แล้วว่ามันคืออะไร การเรียกชื่อเสียงแห่งความกังวลก็เช่นกันครับ มันคือการดึงมันออกมาจากความมืดในหัวของเรา เพื่อที่เราจะได้เริ่มทำความเข้าใจมันอย่างจริง ๆ จังๆ และนั่นคือสิ่งที่เราจะทำร่วมกันใน episode นี้ครับ เราจะออกเดินทางเพื่อไปทำความรู้จักกับเจ้าเสียงนี้ให้มากขึ้น เราจะค่อยๆสำรวจไปพร้อมกันว่า หน้าตาของมันเป็นอย่างไร มันมักจะปรากฏตัวขึ้นมาตอนไหน และที่สำคัญคือ มันมาจากไหนกันแน่ ทำไมมันถึงต้องคอยสร้างภาพอนาคตที่น่ากลัวให้เราอยู่เรื่อยๆ และเมื่อเราเข้าใจที่มาที่ไปของมันแล้ว เราก็จะไปสู่ขั้นตอนสุดท้าย คือการเรียนรู้วิธีที่จะรับมือ หรืออาจจะเรียกว่าอยู่ร่วมกับเสียงนี้อย่างสงบสุข เราจะหาวิธีฟังมัน โดยที่ไม่จำเป็นต้องเชื่อทุกอย่างที่มันพูด เราจะเรียนรู้ที่จะเป็นผู้ควบคุม ไม่ใช่ผู้ที่ถูกควบคุมครับ พื้นที่ตรงนี้ในรายการระบายตอนนี้ จะเป็นพื้นที่ปลอดภัยสำหรับเราทุกคนนะครับ ไม่ต้องรีบร้อน ไม่ต้องตัดสินความคิดของตัวเอง แค่ลองเปิดใจแล้วค่อยๆเดินทางสำรวจเข้าไปในความคิดของเราไปด้วยกันนะครับ เอาล่ะครับ ไหนๆเราก็ได้ตั้งชื่อให้กับเสียงแห่งความกังวลกันไปแล้ว ผมก็อยากจะขอให้ทุกคนได้รู้จักกับเพื่อนเก่าของผมคนหนึ่งเหมือนกัน เขาก็ชื่อความกังวลนี่แหละครับ ใช่ครับ ผมเองก็มีเพื่อนคนนี้อยู่ข้างๆตัวมานานมากแล้วเหมือนกัน เราสนิทกันมากเสียจนบางทีผมก็แยกไม่ออกว่าเสียงไหนเป็นเสียงของผม และเสียงไหนเป็นเสียงของเขา เฮ้อ ผมยังจำช่วงเวลาหนึ่งของชีวิตได้ดีเลยครับ เป็นช่วงที่ผมต้องตัดสินใจเรื่องงานครั้งใหญ่ในชีวิต ตอนนั้นผมทำงานอยู่ในที่ที่มั่นคงมากๆครับ เป็นงานที่ใครๆก็บอกว่าดี มีอนาคต แต่ลึกๆแล้ว ผมไม่มีความสุขเลย ผมรู้สึกเหมือนตัวเองกำลังค่อยๆเขียวเฉาไปทุกวัน และในใจมันก็มีอีกเสียงหนึ่งที่ดังขึ้นมา บอกให้เราลองออกไปทำในสิ่งที่รักจริง ๆ สักครั้ง นั่นคือจุดเริ่มต้นของพายุครับ ทันทีที่ความคิดเรื่องการเปลี่ยนแปลงผุดขึ้นมา เพื่อนเก่าของผมที่ชื่อความกังวลก็ปรากฏตัวขึ้นมาทันทีเลยครับ เขาไม่ได้มาคนเดียวนะครับ เขาพากองทัพคำถาม what if หรือถ้าเกิดว่ามาด้วยเป็นพันๆคำถามเลยครับ เสียงในหัวผมตอนนั้นมันดังมากครับ ถ้าลาออกไปแล้วล้มเหลวล่ะ ถ้าสิ่งที่คิดว่ารักมันทำแล้วไม่รุ่งเหมือนที่ฝันไว้ล่ะ คนอื่นจะมองเรายังไง พ่อแม่จะผิดหวังไหม เพื่อนร่วมงานจะสมน้ำหน้าเราหรือเปล่า แล้วคำถามที่น่ากลัวที่สุดก็ดังขึ้นมา ถ้าการตัดสินใจครั้งนี้ มันเป็นการตัดสินใจที่ผิดพลาดที่สุดในชีวิต แล้วเราต้องเสียใจกับมันไปตลอดกาลล่ะ
ภาพในหัวที่เลวร้ายที่สุดที่ผมจินตนาการไว้ตอนนั้น คือภาพของตัวเองในอีก ห้า ปีข้างหน้าครับ ผมเห็นตัวเองล้มเหลวกับเส้นทางใหม่ ไม่มีเงินเก็บ ต้องกลับไปขอเงินครอบครัว ต้องกุ้ยหน้าไปสมัครงานที่เดิมที่เคยเดินจากมา แล้วก็ต้องได้ยินคนรอบข้างพูดว่า เห็นไหม บอกแล้วไม่เชื่อ แค่คิดภาพนั้นร่างกายของผมมันก็ตอบสนองแล้วครับ อืม มันเป็นความรู้สึกที่หนักอึ้งจริง ๆ ครับ เหมือนมีอะไรเย็นๆมาเกาะอยู่ที่กลางอกตลอดเวลา ตอนกลางคืนก็นอนไม่หลับครับ พอหัวถึงหมอนปุ๊บ ภาพแห่งความล้มเหลวต่างๆ มันก็ฉายซ้ำไปซ้ำมาเหมือนหนังม้วนเก่า หัวใจมันจะเต้นเร็วขึ้นมาดื้อๆทั้งที่ไม่ได้ทำอะไรเลย บางทีก็รู้สึกเหมือนหายใจได้ไม่เต็มปอด ตอนกลางวันก็ไม่มีสมาธิทำงานเลยครับ จิตใจเนี่ยมันล่องลอยไปอยู่ในโลกอนาคตที่ยังมาไม่ถึง โลกอนาคตที่เพื่อนเก่าของผมสร้างขึ้นมาให้ผมกลัว ผมใช้ชีวิตอยู่กับความรู้สึกแบบนั้นอยู่หลายเดือนเลยครับ มันเหนื่อย มันเหนื่อยมากจริง ๆ ครับ จนกระทั่งวันหนึ่ง มีโมเมนต์ที่ผมตื่นรู้ขึ้นมา มันไม่ได้เป็นเหตุการณ์ยิ่งใหญ่อะไรเลยนะครับ แค่เช้าวันหนึ่งที่ผมยืนแปรงฟันอยู่หน้ากระจก แล้วผมเห็นหน้าตัวเอง เห็นสายตาที่มันเหนื่อยล้า ขอบตาที่ดำคล้ำ แล้วแววตาที่ไม่มีความสุขเลยสักนิด วินาทีนั้นเองครับ ที่ผมรู้ตัว ผมรู้ตัวว่าเสียงของความกังวล มันไม่ได้กำลังปกป้องผม แต่มันกำลังควบคุมชีวิตผมอยู่ มันกำลังขังผมไว้ในคุกที่มองไม่เห็น คุกที่สร้างขึ้นมาจากความกลัวในสิ่งที่ยังไม่ได้เกิดขึ้นด้วยซ้ำ ความกลัวที่ทำให้ผมต้องทนอยู่ในที่ที่ไม่มีความสุขต่อไปเรื่อยๆ ตอนนั้นเองที่ผมตระหนักได้ว่า ความเจ็บปวดจากการไม่ได้เปลี่ยนแปลงอะไรเลย มันอาจจะน่ากลัวกว่า ความเสี่ยงจากการลองเปลี่ยนแปลงก็ได้ ประสบการณ์ครั้งนั้นมันสอนอะไรผมเยอะมากเลยครับ มันสอนให้ผมรู้ว่าความกังวล ไม่ใช่ศัตรูที่เราต้องกำจัดทิ้ง แต่เขาเป็นเหมือนเพื่อนที่ขี้ระแวงมากๆคนหนึ่ง ที่พยายามจะปกป้องเราจากอันตรายทุกรูปแบบ แม้ว่าอันตรายนั้นจะเป็นแค่เรื่องที่เขาจินตนาการขึ้นมาเองก็ตาม และนั่นก็เป็นจุดเริ่มต้นครับ จุดเริ่มต้นที่ทำให้ผมเริ่มหันมาศึกษา และหาวิธีที่จะคุยกับเพื่อนคนนี้อย่างจริงจัง เพื่อที่จะฟังเขา แต่ไม่จำเป็นต้องเชื่อเขาทุกเรื่อง
และเรื่องราวที่ผมเพิ่งเล่าไป เรื่องของเพื่อนเก่าที่ชื่อความกังวล ที่ชอบวาดภาพอนาคตที่เลวร้ายที่สุดให้เราเห็นเนี่ยนะครับ ในทางจิตวิทยา เขามีชื่อเรียกอาการแบบนี้อย่างเป็นทางการด้วยนะครับ เขาเรียกมันว่า catastrophic thinking catastrophic thinking ก็คือ กระบวนการคิดที่จิตใจของเรามันกระโดดข้ามเหตุการณ์ที่เป็นไปได้อื่น ๆ ทั้งหมด แล้วพุ่งตรงไปยังบทสรุปที่เลวร้ายที่สุดทันที เหมือนกับเวลาที่เราเห็นเมฆก้อนเล็ก ๆ ลอยมา แล้วสมองของเราก็ตะโกนขึ้นมาเลยว่า พายุทอร์นาโดกำลังจะมา ทั้งๆที่จริง ๆ แล้วมันอาจจะเป็นแค่เมฆก้อนหนึ่งที่ลอยมาแล้วก็ผ่านไปคำถามคือ แล้วทำไมสมองของเราถึงทำแบบนั้นล่ะทำไมมันถึงต้องสร้างเรื่องให้น่ากลัวขนาดนั้นด้วยคำตอบก็คือ เพราะมันเป็นนกลไกป้องกันตัวตามธรรมชาติของมนุษย์ครับ มันคือการทำงานของสมองส่วนที่เก่าแก่มากๆส่วนหนึ่งที่มีชื่อว่าอะมิกดาลา เราไม่จำเป็นต้องจำชื่อมันก็ได้นะครับ แค่ลองนึกภาพตามง่าย ๆว่า ในสมองของเราทุกคนเนี่ยมียามรักษาความปลอดภัยอยู่คนหนึ่ง ยามคนนี้ชื่ออะมิกดาลา เขามีหน้าที่คอยสอดส่องอันตราย และส่งสัญญาณเตือนภัยเพื่อให้เรารอดชีวิต ยามคนนี้ทำงานเก่งมากครับ ขยันสุดๆ ไม่เคยหลับไม่เคยนอนเลย แต่เขามีข้อเสียอยู่อย่างหนึ่งคือ เขาเป็นคนที่ขี้ระแวงมากไปหน่อย ลองจินตนาการย้อนกลับไปในยุคที่บรรพบุรุษของเรายังอาศัยอยู่ในป่านะครับ ภัยคุกคามในตอนนั้นเป็นเรื่องคอขาดบาดตายจริง ๆ การได้ยินเสียงพุ่มไม้ไหวๆ อาจจะหมายถึงมีเสือซุ่มอยู่ การที่ยามคนนี้ตะโกนเตือนภัยว่าหนีเร็วอาจจะมีเสือ แล้วทำให้เราวิ่งหนีเอาชีวิตรอดได้ แม้ว่าสุดท้ายเสียงนั้นจะเป็นแค่เสียงลม ก็ยังดีกว่าการที่เขาเงียบ แล้วเราโดนเสือคาบไปกินใช่ไหมครับ ในยุคนั้น ความขี้ระแวงของยามที่ชื่ออะมิกดาลา คือสิ่งที่ทำให้เผ่าพันธุ์มนุษย์อยู่รอดมาได้ ทีนี้ตัดภาพกลับมาที่ยุคปัจจุบันครับ ภัยคุกคามที่เราเจอในทุกวันนี้มันเปลี่ยนไปแล้ว มันไม่ใช่เสืออีกต่อไป แต่มันคือการ present งานต่อหน้าคนเยอะๆ มันคืออีเมลจากเจ้านายที่ขึ้นหัวข้อว่าเรื่องด่วน มันคือการรอผลตรวจสุขภาพ ภัยเหล่านี้ไม่ได้เป็นอันตรายถึงชีวิตครับ แต่น่าเสียดายครับที่ยามของเราคนนี้ เขายังไม่ได้อัปเดตซอฟต์แวร์ เขายังทำงานหนักเหมือนเดิม เมื่อเรากำลังจะ present งาน เขาก็จะตะโกนเตือนภัยออกมาดัง ๆ เหมือนตอนที่เห็นเสือเลยครับ ระวัง ถ้า present พลาดล่ะ ทุกคนจะหัวเราะเยาะ เราจะโดนไล่ออก แล้วร่างกายของเรามันก็ตอบสนองตามสัญญาณเตือนภัยนั้น หัวใจเราก็เต้นเร็ว เหงื่อออก มือสั่น เหมือนก็ตอนที่เรากำลังจะหนีเสือจริง ๆ ไม่ผิดเพี้ยนเลย ดังนั้นสิ่งที่ผมอยากจะย้ำกับทุกคนตรงนี้มาก ๆ เลยก็คือ การที่คุณมีความคิดวิตกกังวลเหล่านี้ มันไม่ใช่ความผิดปกตินะครับ มันไม่ได้แปลว่าคุณอ่อนแอ หรือแปลกแยกจากคนอื่นเลย แต่มันคือการทำงานของสมองที่กำลังพยายามปกป้องคุณอย่างสุดความสามารถ มันคือความหวังดีแต่ผิดวิธีไปหน่อยเท่านั้นเอง การที่เราเข้าใจเรื่องนี้ เข้าใจว่านี่คือกลไกตามธรรมชาติ มันจะช่วยให้เราใจดีกับตัวเองมากขึ้นครับ ครั้งต่อไปที่เสียงแห่งความกังวลดังขึ้นในหัว แทนที่เราจะหงุดหงิดหรือโทษตัวเอง ลองเปลี่ยนเป็นแค่รับรู้เบาๆ แล้วพูดกับตัวเองในใจว่า อ๋อ นี่คือเสียงจากยามขี้ระแวงของเราเองสินะ เขากำลังพยายามทำหน้าที่ของเขาอยู่ แค่การเปลี่ยนมุมมองแค่นี้ ก็สามารถลดแรงปะทะระหว่างเรากับความคิดของตัวเองลงได้เยอะแล้วครับ
พอเราเข้าใจแล้วว่าเสียงในหัวของเรามันมาจากยามที่ขี้ระแวง ขั้นต่อไปที่สำคัญมากๆก็คือ การเรียนรู้ที่จะดึงบังเหียนครับ ลองนึกภาพความคิดของเราเป็นเหมือนม้าป่าที่ทรงพลังนะครับ เวลาที่มันตกใจกลัว มันก็จะพยศและวิ่งเตลิดเปิดเปิงไปในทุ่งหญ้าแห่งอนาคตที่น่ากลัว การพยายามไปสู้รบตบมือกับมันตรงๆ อาจจะยิ่งทำให้มันเตลิดไปไกลกว่าเดิม สิ่งที่เราต้องทำคือค่อยๆ ดึงบังเหียนเอาไว้ เบาๆ แต่มั่นคง เพื่อนำทางให้มันกลับมาสู่เส้นทางปัจจุบัน กลับมาสู่ที่นี่และเดี๋ยวนี้ และเครื่องมือแรกที่ผมอยากจะมอบให้กับทุกคนในวันนี้ เป็นเครื่องมือที่เรียบง่ายแต่ทรงพลังมากๆครับ มันมีชื่อเรียกว่าเทคนิค grounding หรือแปลตรงๆก็คือ การนำตัวเองกลับมาสู่พื้นดิน กลับมาสู่ความเป็นจริงในปัจจุบันขณะนั่นเองครับทำไมเทคนิคนี้ถึงได้ผลนะครับ เพราะว่าในขณะที่เสียงแห่งความกังวลกำลังลากเราไปสู่โลกแห่งจินตนาการที่ยังมาไม่ถึง เทคนิค grounding จะบังคับให้สมองของเราต้องละความสนใจจากจินตนาการเหล่านั้น แล้วหันกลับมาจดจ่อกับสิ่งที่จับต้องได้จริง ผ่านประสาทสัมผัสทั้ง ห้า ของเรา
มันคือการดึงสวิตช์จากโลกอนาคตในหัว กลับมาสู่โลกความจริงตรงหน้าครับ เอาละครับ ถ้าใครสะดวกผมอยากจะชวนมาลองทำเทคนิคนี้ไปพร้อม ๆ กันเลยนะครับ ไม่ว่าตอนนี้จะกำลังนั่งอยู่ หรือว่ายืนอยู่ ลองหาท่าทางที่สบายๆนะครับ หายใจเอาเข้าลึกๆ แล้วหายใจออกช้าๆ เทคนิคนี้เรียกว่า ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง ครับ เราจะทำไปพร้อมๆกันช้าๆนะครับ ไม่ต้องรีบ ไม่ต้องตัดสินอะไรทั้งนั้น แค่ค่อยๆ รู้สึกไปทีละอย่าง เริ่มต้นจากข้อที่ ห้า มองหาสิ่งของ ห้า อย่างที่อยู่รอบตัวคุณตอนนี้ครับ ลองกวาดสายตาไปช้าๆ แล้วระบุชื่อสิ่งของนั้นในใจ อาจจะเป็นโคมไฟ หนังสือบนชั้น นาฬิกาบนผนัง ลองมองหาของที่มีสีเขียวดูสิครับ มีไหมหรือว่าของที่มีรูปทรงสี่เหลี่ยม ครบห้าอย่างแล้วนะครับ ค่อยๆรับรู้มัน ต่อไปข้อที่สี่ ลองสัมผัสพื้นผิวที่แตกต่างกันสี่อย่างครับ ยื่นมือออกไปสัมผัสเบาๆ หรือแค่รับรู้ความรู้สึกผ่านร่างกายก็ได้ อาจจะเป็นความเรียบลื่นของโต๊ะทำงาน ความนุ่มของเนื้อผ้าที่คุณใส่อยู่ ความเย็นของแก้วน้ำ หรือแม้แต่อุณหภูมิของอากาศที่กำลังกระทบผิวของคุณตอนนี้ ค่อยๆรับรู้ถึงมันนะครับ ต่อไปข้อที่สาม ตั้งใจฟังสามเสียงที่คุณได้ยินในตอนนี้ครับ ลองเงียบ แล้วเปิดประสาทการรับฟังให้กว้างขึ้น อาจจะเป็นเสียงแอร์ที่ดังอยู่เบาๆ เสียงรถที่วิ่งอยู่ไกลๆข้างนอกนั้น หรืออาจจะเป็นเสียงที่ใกล้ตัวคุณที่สุด คือเสียงลมหายใจเข้าออกของคุณเอง ได้ยินไหมครับ ต่อไปข้อที่สอง ลองดมกลิ่นสองกลิ่นครับ หายใจเข้าลึกๆอีกครั้ง แล้วลองรับรู้กลิ่นที่อยู่ในอากาศตอนนี้ อาจจะเป็นกลิ่นจางๆของกาแฟที่คุณเพิ่งดื่มไปก็ได้ กลิ่นของหนังสือเก่า หรือกลิ่นสะอาดๆของห้องที่คุณอยู่ ไม่ว่าจะเป็นกลิ่นอะไร แค่รับรู้มันก็พอครับ และสุดท้าย ข้อที่ หนึ่ง รับรสหนึ่งรสที่อยู่ในปากของคุณตอนนี้ครับ ไม่จำเป็นต้องกินอะไรเลยนะครับ แค่ลองกลืนน้ำลายเบาๆ แล้วสังเกตว่าในปากของคุณตอนนี้มีรสชาติอะไรหลงเหลืออยู่บ้าง หรือถ้ามีน้ำอยู่ใกล้ๆ จะลองจิบน้ำช้าๆ แล้วค่อยๆ รับรู้รสชาติของน้ำเปล่าที่ไหลผ่านลิ้นของคุณก็ได้ครับ เป็นอย่างไรบ้างครับ ลองสังเกตความรู้สึกของตัวเองตอนนี้ดูนะครับ เมื่อเทียบกับก่อนหน้านี้ ความคิดที่เคยวิ่งวนอยู่ในหัว มันเบาลงบ้างไหมครับ พายุในใจมันสงบลงบ้างหรือเปล่า เทคนิค Grounding ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง นี้ เป็นเหมือนสมอเรือครับ เราสามารถหย่อนมันลงได้ทุกที่ ทุกเวลา ที่เรารู้สึกว่าความคิดของเราเริ่มฟุ้งกระจายหรือถูกคลื่นของความกังวลซัดจนโคลงเคลง และคำแนะนำของผมก็คือ อยากให้ลองฝึกทำบ่อยๆครับ แม้แต่ในเวลาที่เรารู้สึกปกติไม่ได้กังวลอะไร ลองทำวันละครั้งก็ได้ เพื่อให้เราชำนาญ เหมือนกับการฝึกกล้ามเนื้อนั่นแหละครับ พอเราฝึกบ่อยๆจนชินแล้ว เมื่อถึงเวลาที่พายุมาจริงๆ เราจะสามารถหยิบเครื่องมือนี้ขึ้นมาใช้ได้อย่างอัตโนมัติ และมีประสิทธิภาพมากขึ้นครับ หลังจากที่เราใช้เทคนิค grounding ดึงสติของเรากลับมาสู่พื้นดินแห่งปัจจุบันได้แล้ว ขั้นต่อไปคือ การหันกลับไปเผชิญหน้ากับเสียงนั้นครับ แต่ครั้งนี้เราจะไม่ใช่ผู้ฟังที่หวาดกลัวอีกต่อไป แต่เราจะเข้าไปคุยกับมันอย่างมีเหตุผล เครื่องมือชิ้นที่สองที่ผมอยากจะมอบให้ในวันนี้ เป็นเครื่องมือเชิงลึกครับ มันคือเทคนิคที่เรียกว่า การตั้งคำถาม ท้าทายความคิด ลองนึกภาพว่าเรากำลังจะเปลี่ยนบทบาทของตัวเองนะครับ จากเดิมที่เราเป็นเหมือนจำเลยที่ต้องนั่งฟังเสียงผู้พิพากษาในหัวที่คอยตัดสินเรา เราจะลุกขึ้นมาสวมบทบาทเป็นนักสืบสวนสอบสวน ในความคิดของตัวเองแทน หน้าที่ของนักสืบคืออะไรครับ คือการไม่เชื่ออะไรง่าย ๆ คือการตั้งคำถาม และการมองหาหลักฐานที่เป็นรูปธรรม ไม่ใช่แค่อารมณ์ความรู้สึก ดังนั้น เมื่อไหร่ก็ตามที่เสียงแห่งความกังวลเริ่มเล่าเรื่องอนาคตที่น่ากลัวให้เราฟัง ให้นักสืบในตัวเราเริ่มทำงานทันทีครับ โดยใช้ชุดคำถามสำคัญ สี่ ข้อนี้คำถามข้อที่ หนึ่ง เมื่อความคิดแง่ร้ายปรากฏขึ้น ให้ถามตัวเองว่า มีหลักฐานอะไรที่เป็นรูปธรรมที่สนับสนุนว่าเรื่องนี้จะเกิดขึ้นจริง ร้อยเปอร์เซ็นต์ ย้ำนะครับว่า หลักฐานที่เป็นรูปธรรม ไม่ใช่ความรู้สึกกลัวของเรา หลักฐานคือข้อเท็จจริงที่จับต้องได้ คำถามนี้มีไว้เพื่อดึงเราออกมาจากวังวนของอารมณ์ และกลับมาสู่โลกของความเป็นจริง เพื่อให้เราได้แยกแยะระหว่าง สิ่งที่เรารู้สึกว่ามันจะเกิด กับสิ่งที่มันมีแนวโน้มจะเกิดขึ้นจริง ๆ คำถามข้อที่ สอง ถ้ามันเกิดขึ้นจริง สถานการณ์ที่เลวร้ายที่สุด worst case scenario คืออะไรกันแน่ คำถามนี้อาจจะฟังดูน่ากลัวนะครับ เหมือนกำลังไปซ้ำเติมความกลัว แต่จริง ๆ แล้วมันตรงกันข้ามเลยครับ การที่เรากลัวมากๆ ส่วนหนึ่งเพราะว่าความกลัวนั้นมันคลุมเครือและไม่มีรูปทรงที่ชัดเจน เหมือนเรากลัวผีในห้องมืดนะครับ แต่คำถามนี้คือการบังคับให้เราเปิดไฟ แล้วหันไปมองหน้าเจ้าความกลัวนั้นตรงๆ ให้เราลองบรรยายออกมาให้ชัดเจนที่สุดว่า ไอ้ที่ว่าเลวร้ายที่สุดน่ะ มันหน้าตาเป็นยังไงกันแน่ พอเราเห็นหน้าตาของมันแล้ว เราก็จะไปสู่คำถามข้อที่ สาม ครับ แล้วเราจะรับมือกับสถานการณ์ที่เลวร้ายที่สุดนั้นได้อย่างไร นี่คือคำถามที่ทรงพลังที่สุดครับ เพราะมันเปลี่ยนสถานะของเราจากเหยื่อที่รอรับชะตากรรม ให้กลายเป็นผู้เล่นที่มีทางเลือกและมีแผนสำรอง มันคือการสร้างความรู้สึกว่าเราสามารถควบคุมสถานการณ์ได้ sense of control แม้ว่าอะไรจะเกิดขึ้น เรามีแผน หนึ่ง สอง สาม ที่จะรับมือกับมันได้ มันช่วยดึงพลังกลับมาอยู่ในมือของเรา และคำถามสุดท้ายครับ ข้อที่ สี่ มีมุมมองหรือผลลัพธ์อื่นที่เป็นไปได้อีกไหม นอกจากเรื่องที่เลวร้ายที่สุดที่คิดไว้ คำถามนี้มีไว้เพื่อทลายอุโมงค์ทางความคิดของเราครับ เพราะเวลาที่เรากังวลเรามักจะมองเห็นแค่ปลายอุโมงค์ที่มืดมิดเพียงทางเดียว แต่ในความเป็นจริง มันมีเส้นทางอื่นอีกมากมาย คำถามนี้คือการชวนตัวเองให้ลองหันมองซ้ายมองขวาดูบ้างว่า มันมีฉากจบแบบอื่นอีกไหม ฉากจบที่ดีกว่านี้ หรือแม้แต่ฉากจบแบบกลางๆ ก็ยังดี
ทีนี้เพื่อให้เห็นภาพชัดเจนขึ้น ผมจะขอลองนำคำถามทั้ง สี่ ข้อนี้ กลับไปใช้กับเรื่องราวส่วนตัวของผมที่เล่าให้ฟังตอนต้นนะครับ ตอนที่ผมกำลังจะตัดสินใจลาออกจากงานประจำแล้วเสียงในหัวมันตะโกนว่า ท่านลาออกไปแล้วล้มเหลว ชีวิตจะพังพินาศ นักสืบในตัวผมจะเริ่มทำงานทันทีครับคำถามที่ หนึ่ง มีหลักฐานอะไรที่สนับสนุน ร้อยเปอร์เซ็นต์ว่าจะล้มเหลวคำตอบที่ได้หลังจากการคิดทบทวนก็คือ ไม่มีเลย ไม่มีหลักฐาน ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยสักชิ้น สิ่งที่ผมมีคือ ความสามารถที่สั่งสมมา มีแผนธุรกิจที่คิดมาอย่างดี มีเงินเก็บสำรองจำนวนหนึ่ง หลักฐานเหล่านี้กลับชี้ไปในทางตรงกันข้ามด้วยซ้ำ ความคิดที่ว่าจะล้มเหลว ร้อยเปอร์เซ็นต์มันเป็นแค่ความรู้สึก ไม่ใช่ความจริง คำถามที่ สอง ถ้ามันเกิดขึ้นจริง สถานการณ์ที่เลวร้ายที่สุดคืออะไร ผมเปิดไฟมองหน้ามันเลยครับ สถานการณ์ที่เลวร้ายที่สุดก็คือ ธุรกิจใหม่ไปไม่รอดภายในหนึ่งปี เงินเก็บหมด ต้องกลับไปหางานทำอีกครั้ง อาจจะต้องกลับไปอยู่ในตำแหน่งที่ต่ำกว่าเดิม หรือได้เงินเดือนน้อยลง และอาจจะรู้สึกอายคนรอบข้างบ้าง พอระบุออกมาแบบนี้แล้ว มันก็ยังคงน่ากลัวอยู่ครับ แต่มันไม่ได้ดูเหมือนจุดอั้นของโลกอีกต่อไปแล้ว มันเป็นแค่ความพ่ายแพ้ครั้งหนึ่ง ที่เจ็บปวดแต่ไม่ถึงตายคำถามที่ สาม แล้วจะรับมือกับมันยังไง ผมเริ่มวางแผนสำรองครับ ถ้ามันเกิดขึ้นจริง ผมจะอัปเดตเรซูเม่ ผมจะติดต่อเพื่อนฝูงในแวดวงเดิม ผมมีทักษะด้านอื่นที่พอจะรับงานฟรีแลนซ์เพื่อประคองตัวไปก่อนได้ และที่สำคัญ ผมมีครอบครัวที่พร้อมจะเข้าใจและให้กำลังใจผม พอคิดแบบนี้ปุ๊บ ความรู้สึกสิ้นหวังมันก็ลดลงทันทีเลยครับ เพราะผมเห็นแล้วว่าผมมีตาข่ายนิรภัยรองรับอยู่ และคำถามสุดท้าย มีผลลัพธ์อื่นที่เป็นไปได้อีกไหม แน่นอนครับ ผลลัพธ์อาจจะออกมาดีมากๆเลยก็ได้ หรืออาจจะแค่พอไปได้ ไม่ได้รวยล้นฟ้า แต่มีความสุขมากขึ้น หรือธุรกิจแรกอาจจะไม่สำเร็จ แต่มันอาจจะนำผมไปสู่โอกาสใหม่ๆ ที่ไม่เคยคาดคิดมาก่อนก็ได้ โลกแห่งความเป็นจริงมันมีเฉดสีเทาอยู่มากมาย ไม่ได้มีแค่ขาวกับดำสนิท เห็นไหมครับเฮ้ยกระบวนการนี้มันช่วยลดขนาดของความกลัวที่ดูเหมือนยักษ์ใหญ่ ให้กลายเป็นแค่ปัญหาขนาดปกติที่เราพอจะรับมือกับมันได้ มันทำให้เราเห็นว่าเรามีศักยภาพในการแก้ปัญหามากกว่าที่เราเคยคิดไปเยอะเลยครับ ในช่วงแรกๆเนี่ย การทำแบบนี้อาจจะยังไม่ค่อยคล่องนะครับ ผมมีคำแนะนำว่า ลองเขียนมันลงในกระดาษดู เวลาที่ความคิดกังวลมันโจมตีเข้ามา ลองหาที่เงียบๆ เขียนความคิดนั้นลงเป็นหัวข้อตัวใหญ่ ๆ แล้วค่อยๆ เขียนคำตอบของคำถามทั้ง สี่ ข้อตามลงไป การได้เห็นมันเป็นตัวอักษรจะช่วยให้เรามีสติและจัดระเบียบความคิดได้ดีขึ้นมาก การฝึกฝนแบบนี้บ่อยๆ มันก็เหมือนกับการสร้างเส้นทางใหม่ๆ ให้กับสมองของเรานะครับ จากเดิมที่ความคิดเราเคยวิ่งอยู่บนถนนสายเก่าที่ชื่อว่า ความวิตกกังวลตลอดเวลา การตั้งคำถามเหล่านี้ คือการที่เราค่อยๆ ถากถางสร้างถนนเส้นใหม่ที่ชื่อว่าการใช้เหตุผลขึ้นมา ยิ่งเราใช้มันบ่อยเท่าไหร่ ถนนเส้นนี้ก็จะยิ่งกว้างและเรียบขึ้นเท่านั้น จนในที่สุด ความคิดของเราก็จะเรียนรู้ที่จะเลือกเดินทางบนเส้นทางใหม่นี้ได้เองโดยอัตโนมัติครับ
พอเราได้ลองสวมบทบาทเป็นนักสืบให้กับความคิดของตัวเองแล้ว เราจะเริ่มเห็นความจริงที่สำคัญอย่างหนึ่งครับ นั่นคือเป้าหมายของเราทั้งหมดนี้ ไม่ใช่การกำจัดเสียงแห่งความกังวลนี้ให้หายไปจากชีวิต การพยายามจะกำจัดมันให้สิ้นซากก็เหมือนกับการพยายามจะทำให้ทะเลไม่มีคลื่นเลยครับ มันเป็นสิ่งที่เป็นไปไม่ได้และมีแต่จะทำให้เราเหนื่อยเปล่า ที่สำคัญกว่านั้นคือ เสียงนี้แม้จะน่ารำคาญและน่ากลัวในบางครั้ง แต่ลึกๆแล้วมันมีประโยชน์กับเราครับ ผมอยากจะเสนอภาพเปรียบเทียบใหม่ครับ ลองคิดว่าเสียงแห่งความกังวลในหัวของเรา มันก็เปรียบเสมือนสัญญาณเตือนไฟไหม้ที่ติดตั้งอยู่ในบ้านของเราครับ เวลาที่มันดังขึ้นมา วิววอวิววอ เสียงมันดังแสบแก้วหู มันทำให้เราตกใจแล้วรู้สึกไม่ปลอดภัยใช่ไหมครับ บางทีมันก็ดังขึ้นมาดื้อๆตอนที่เรากำลังหลับสบายๆ หรือตอนที่แค่ทอดไข่แล้วมีควันขึ้นมานิดหน่อยเท่านั้นเอง แน่นอนว่าความรู้สึกแรกของเราคือความรำคาญ เราอยากจะเอื้อมมือไปถอดฐานมันออก หรือทุบมันให้พังไปเลยด้วยซ้ำจะได้กลับไปใช้ชีวิตอย่างสงบสุขเสียที แต่ลองคิดดูสิครับ ถ้าวันหนึ่งมีไฟไหม้เกิดขึ้นจริง ๆ ล่ะ สัญญาณเตือนที่เคยน่ารำคาญนี้ จะกลายเป็นสิ่งเดียวที่ช่วยชีวิตเราและครอบครัวเอาไว้ เสียงแห่งความกังวลก็ทำหน้าที่แบบเดียวกันครับ มันคือสัญญาณเตือนภัยของจิตใจเรา ดังนั้น หน้าที่ของเราจึงไม่ใช่การพยายามทำลายสัญญาณเตือนภัยนี้ครับ แต่หน้าที่ของเราคือการเดินไปดูว่ามีไฟไหม้จริงหรือเปล่า เมื่อสัญญาณเตือนดังขึ้น แทนที่จะตื่นตระหนกไปกับมัน หรือพยายามกดปิดมันทันที ให้เราใช้สติที่เราฝึกมา ใช้ความเป็นนักสืบที่เราเพิ่งเรียนรู้ไป ค่อยๆเดินสำรวจไปรอบๆบ้านของจิตใจเราอย่างใจเย็น แล้วถามตัวเองว่า โอเค เสียงเตือนมันดังขึ้นแล้วนะ มันมีอันตรายจริง ๆ อยู่ตรงไหนหรือเปล่า หรือนี่มันแค่ควันจากการทอดไข่เท่านั้นเอง การทำแบบนี้มันคือการเปลี่ยนมุมมองของเราจากเดิมที่มองว่าเสียงนี้คือศัตรู มาเป็นการมองว่ามันคือข้อมูลชิ้นหนึ่งครับ และนี่คือใจความสำคัญที่ผมอยากจะย้ำกับทุกคนในวันนี้ครับ ความคิดกังวลเรื่องอนาคต มันไม่ใช่คำพยากรณ์ มันไม่ใช่ภาพอนาคตที่ถูกกำหนดไว้แล้วว่าต้องเกิดขึ้นจริง แต่มันเป็นเพียงแค่หนึ่งในความเป็นไปได้มากมายที่สมองของเราสร้างขึ้นมาเพื่อเตือนภัยเราเท่านั้นเอง มันเป็นแค่ฉากจบแบบหนึ่ง จากบทละครอีกเป็นร้อยเป็นพันแบบที่ยังไม่ได้ถูกเขียนขึ้น และเรานี่แหละครับ คือคนที่มีพลังที่จะดึงตัวเองกลับมาที่ปัจจุบัน กลับมาสู่โลกความจริงตรงหน้า และเป็นคนเลือกว่าจะตอบสนองต่อสัญญาณเตือนนั้นอย่างไร เราจะเลือกที่จะเชื่อมันอย่างสนิทใจและวิ่งหนีอย่างไม่คิดชีวิต หรือเราจะเลือกที่จะเดินเข้าไปดูมันใกล้ๆ เพื่อประเมินสถานการณ์ตามความเป็นจริง เพราะความกลัวมักจะดูใหญ่กว่าความเป็นจริงเสมอครับ เหมือนเงาบนกำแพงในความมืดที่ดูน่ากลัว แต่พอเราเปิดไฟดู เราก็จะพบว่ามันเป็นแค่กองเสื้อผ้าธรรมดาเท่านั้นเอง การเดินเข้าไปตรวจสอบสัญญาณเตือนก็เหมือนกับการเปิดไฟดวงนั่นแหละครับ มันจะทำให้ภาพที่น่ากลัวในจินตนาการของเราหดเล็กลงจนเหลือขนาดเท่าความเป็นจริง ดังนั้น อย่าปล่อยให้เสียงเตือนที่ผิดพลาด มาทำให้เราต้องอพยพออกจากบ้านที่สงบสุขของเราเลยครับ แต่จงใช้มันเป็นเหมือนเข็มทิศที่คอยชี้ให้เราหันกลับมาสำรวจ และเตรียมความพร้อมให้กับชีวิตในปัจจุบันของเราให้ดีที่สุด อย่าให้เสียงที่กลัว มาเขียนบทอนาคตของเรา และนี่ก็คือเป้าหมายของเราครับ ไม่ใช่การทำลายสัญญาณเตือนภัย แต่คือการเรียนรู้ที่จะตรวจสอบมันอย่างมีสติ และอยู่ร่วมกับมันอย่างเข้าใจ ขอบคุณจริง ๆ นะครับ ขอบคุณที่ร่วมเดินทางสำรวจเสียงในหัวของเรามาด้วยกันจนถึงตอนสุดท้ายของ episode นี้ ผมรู้ว่าการหันหน้าไปมองความกลัวของตัวเอง มันต้องใช้ความกล้าหาญไม่น้อยเลย ตลอดการเดินทางของเราในวันนี้ เราได้เรียนรู้ที่จะเปลี่ยนจากการเป็นแค่ผู้ฟังที่หวาดกลัว มาเป็นผู้สังเกตการณ์ที่คอยรับรู้เสียงนั้นอย่างที่เป็น เราได้ทำความเข้าใจว่าเสียงนี้มันมาจากยามขี้ระแวงที่หวังดีในสมองของเราเอง ไม่ใช่ความผิดปกติอะไร และสุดท้ายเราก็ได้เครื่องมือที่จับต้องได้ ทั้งการดึงสติตัวเองกลับมาที่ปัจจุบันด้วยเทคนิค grounding และการใช้เหตุผลเข้าไปตรวจสอบความจริง ด้วยการเป็นนักสืบในความคิดของเราเอง แน่นอนว่าเครื่องมือเหล่านี้อาจจะยังไม่คล่องมือในครั้งแรกที่ใช้ ไม่เป็นไรเลยครับ เหมือนกับการเรียนรู้ทักษะใหม่ๆทุกอย่าง มันต้องอาศัยเวลาและการฝึกฝน ค่อยๆ ลองนำไปใช้ในชีวิตประจำวันดูนะครับ ไม่ต้องกดดันตัวเอง แค่ลองทำดู และบทสนทนาของเราในวันนี้มันยังไม่จบลงแค่ตรงนี้ครับ เพราะนี่เป็นเพียงแค่ประสบการณ์และมุมมองของผมคนเดียวเท่านั้น แล้วคุณล่ะครับ มีวิธีรับมือกับเสียงในหัวของตัวเองแบบไหนกันบ้าง บางคนอาจจะมีเทคนิคส่วนตัว บางคนอาจจะมีคำพูดที่ใช้ปลอบใจตัวเอง หรือบางคนอาจจะมีเรื่องราวที่เคยผ่านพ้นความกลัวแบบนี้มาได้ ลองมาแบ่งปันเรื่องราวของคุณในคอมเมนต์ได้นะครับ ผมเชื่อเหลือเกินว่าเรื่องราวของคุณอาจจะเป็นแสงสว่าง หรือเป็นประโยชน์กับใครอีกหลาย ๆ คนที่กำลังเผชิญหน้ากับเรื่องคล้ายๆกันอยู่ก็ได้ เรามาสร้างพื้นที่แห่งการแบ่งปันที่ปลอดภัยตรงนี้ด้วยกันนะครับ สำหรับวันนี้ ผม ฟิล์ม และรายการระบายในซีรีส์เสียงในหัว ต้องขอลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่ใน episode หน้า สวัสดีครับ